ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรามีสินค้าดีๆมาแนะนำนะคะ เป็นอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ หากเพื่อนๆคนไหนนะคะ มีบ้านอยู่ริมคลองหรือริมลำธารแบบนี้ อยากจะได้น้ำสะอาดมาใช้ซักผ้าถูบ้านหรือใช้อะไรก็ได้ตามที่เพื่อนๆต้องการนะคะ วันนี้ไผ่มีสินค้าดีๆมานำเสนอนะคะ นั่นคือชุดบำบัดน้ำเสียจากจิราเทคค่ะ มันจะเป็นยังไงนั้น มันจะดียังไง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ หยดสารส้มน้ำ สามถึงสี่ หลอดนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ใส่ผงคลอรีนหนึ่งช้อน หลังจากนั้นคนให้เข้ากัน สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ แล้วพักทิ้งไว้ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีค่ะ สามสิบ นาทีผ่านไป ผลลัพธ์ที่ได้ น้ำใสปิ๊งเลยค่ะ เห็นไหมคะ แค่นี้เราก็ไม่ต้องง้อหรือรอน้ำประปาอีกต่อไปค่ะ